ล็อกด้วย
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ฮะ ไม่อยู่ฮะ
ออกมาก่อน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 
เออออกมาก่อน
ออกมาออกจากบ้าน
เปิดประตูไม่มีแจฮะ แม่ล็อกบ้านนะฮะแม่ไม่ออกไหนครับ
เราชื่ออะไร
คุณจริงผู้ครูฮะฮะคุณจริงฮะ มีสองร้อยฮะ แล้วก็มีปั่นสล็อต ฮะ ไม่มีนะฮะ
เราเล่นไหม
เล่นนะ
ล่าสุดเมื่อไหร่
เมื่อกี้มันไม่นานอย่างนี้หลายวันแล้ว ออกมา
ตรงนี้นะ
ฮะ
มีไหมที่เหลือมีไหม
ไม่มีฮะไว้เสร็จไม่ได้ขายนะ
เงินอยู่ไหน
ไม่มีไม่มี
เงินอยู่ไหน
ไม่มีฮะ
บอกดี
เมื่อกี้ก็บอกไม่มีเจอแล้วตรงนี้
ๆเงินอยู่ไหน
เงินอะไรฮะแค่นี้ฮะ
ไฟไม่มี
ไม่มี
เปิดถ้าต่างก็เปิดไม่ได้
บอกมาบอกมา
ชี้ชี้ชี้
เอาดีๆเอาดีๆเร็ว
จริงๆฮะ
ไม่น่า
ๆดีดี
ครับผม
เจอตังค์แล้วนะบอกไม่มี ครับเปิดฐานพระให้หน่อย ฐานพระ เราเป็นคน
เอาไว้ตรงไหน
โอเคอ่าเอาโอเคเรื่องพระออกมาเดี๋ยวค่อยดูพระอื่นมีไหม
เปิดตรงอื่นอีกเปิดตรงอื่นอีก
ไม่ก็ต้องยกยก
ยกมาเปิดมา
ทีละอัน
ทีละอัน
ก็ไม่ได้
ได้ผมมีรอยมืออยู่เนี่ยมันมีรอยมือเปิดประจำอยู่เนี่ยยังมีรอยมือเปิดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเอา
เอาตรงนี้
ตรงนี้ใครเอาตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีเอาตรงนี้
มีรอยเปิด
ใหญ่
ๆใหญ่
ต้องงาน
อันนี้
ไม่มีอ่ะ
โอเคอ้าวโอเคเอาเอาเราหยิบมาเราเป็นคนหยิบเองอ่าเรามาตรวจเดี๋ยวตรวจตรวจเบอร์ก่อน
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
ไม่
สองจอ ใจเย็นๆค่อยๆหาอย่าหาใส่ปากหาอะไร
โอเค
ห้ากอต่อ ห้ากอ
อะไร
ห้าหกสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์สี่แปดเก้าอ่ะใบสอง
ดี
เดี๋ยวข้างบนยังไม่ไปดู
บอกว่าสองมา
ไม่น่าเอามาทำ
เดินไปเดินไป
หากุญแจไหม นี่ฮะนี่ฮะ หน้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น